สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนมาทำน้ำสลัดโชยุ หรือว่าน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ สูตรนี้รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อมนะคะ อร่อยมากๆ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำสลัดโชยุหรือว่าน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นของเรานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะคะ ปู้ใช้เป็น extra virgin olive oil นะคะ มีตัวเลมอนค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบเอาน้ำมัน แล้วก็มีผิวเลมอนจากขูดเอาจากเลมอนหนึ่งลูกนะคะ อันนี้โชยุค่ะ พริกค่ะจะใช้เป็นพริกป่นอของญี่ปุ่นก็ได้แต่ปู้ไม่มีนะ ปู้ใช้เป็นพริกป่นเกาหลีแทนนะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำส้มคั้นนะคะ แล้วก็เป็นงาขาวคั่วค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะคะ ผสมโชยุค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำส้มคั้น พริกป่นค่ะ น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำเลมอนค่ะ ตามด้วยผิวเลมอนนะคะ จากนั้นก็เกลือพริกไทยค่ะ เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ขาดเหลืออะไรก็เติมได้ตามใจชอบนะคะ สุดท้ายนะคะ ใส่งาขาวคั่วจ้า เสร็จแล้วนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากใส่งาลงไปแล้วนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ ชิมรสชาตินะคะ ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แช่เย็นๆนะคะ ใส่กระปุกนะคะ แช่เย็นในตู้เย็นได้นานประมาณสองสัปดาห์ค่ะ ยิ่งแช่เย็นยิ่งเอาไปราดผักนะคะ เอาไปราดผัก ที่แช่เย็นๆกรอบๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้ำสลัดของเรานะคะ น้ำสลัดโชยุหรือว่าน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ